วันนี้เราจะมาล่า monster นะครับกับเกม Monster Hunter 3 นะครับผม โอเค เอากำ เดี๋ยวพูดก่อน เอาแผนที่ครับผมลืมเอาแผนที่มาโอเค เขาเจอบอสแล้วเราต้องตามไปช่วยนะฮะ ซึ่งผมเล่นไม่เป็นหรอกนะเกมนี้ โอเคมา ข้าคือนักรบมังกร ไปถึงบอสตายเลยโบเลย ไปเหมือนจะเก่งนะไปยิงไปเป็นตัวถ่วงนะไปตายแล้ว quest fail ซึ่งผมแม่งกากมาก คือแบบตัวเพิ่งสร้างก็มารับ quest ระดับสูงทำเลยอะไรพวกเนี้ย เขาตีบอสแล้วนะ เราเพิ่งมาถึง โอเคอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู โอ้ยเอ้ยเอา เราต้องยิงไกลๆนะครับ ยิงไม่เข้าก็ยิงยิงไม่เข้าก็ยิง ยิงไม่เข้าก็ยิงไม่เข้าก็ยิง มันมีตัวอะไรยิงกูอยู่วะ กำ ผมไม่รู้นะว่าเล่นยังไงกันเนี่ยพวกธนูแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ ธนูแม่งดีไม่ต้องซ่อมของวะ เขายิงบอสช่วยยิงบอสก่อนดีกว่า โอเคมา นี่น่าจะเป็นไดโนเสาร์ธาตุดินนะฮะ โอ้โหเย็ดแค่ปางตายไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ทำไมมึงต้องมาโขกกูด้วย มึงรู้ใช่ไหมว่ากูนิ่ม เย้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็ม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 เลย แม่งชนแรงมากฮะ ขนาดเขามีของลดไปเกือบครึ่งหลอดครับผม ผมไม่มีก็ปางตาย quest มันเป็น quest 3 ดาวที่ยากมาก มาติดกับดักก็ติดกับดักติดกับดักติดกับดักเล่นเต็มที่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 ยิงไว้ อัดหน้าอัดหน้าไม่โดนกูไม่โดนคนอื่นโดนช่างแม่งกูโดนแล้ว กูโดนแล้วกินยาก่อน โอ้มีกี่อันนะไม่พอแล้วตอนนี้ ไม่รู้เก็บของไว้ก่อนเลยของตามทางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเล่นตอนกว่ากูเก็บของ ไม่สนก่อนนะเราต้องถอย ถ้าเรายิ่งโดนชนใกล้ๆยิ่งโดนหนักนะฮะ นั่นก็คือเราต้องอยู่ระยะไกลๆไว้ โอเคก็ ยิงอย่างนี้แหละยิงประมาณนี้แหละยิงประมาณนี้แหละยิงประมาณ ธนูเล่นยากจริงนะ มันเริ่มมุดดินหนีนะครับ โอเคไปไปตาม ไปทางไหนวะ ไปทางนู้น ไปทางนู้นไปทางนู้นมันไปแบบสอง ถ้ามันย้ายแบบว่ามันจะไปเติมเลือดนะฮะ เราต้องรีบไปฆ่ามันให้มันได้เติมเลือดเต็มๆ โอ้โหมึงดู เฮ้ยเกือบโดน ถ้าโดนเมื่อกี้ไม่ผมมีสิทธิ์ตายสูงมาก ทำไมมึงต้องหันมาทางนี้ด้วยวะ โอ้โหแค่หางมึงกูก็เจ็บ กูวิ่งปั๊บกูวิ่งปั๊บ มึงไปเล่นกันตรงนู้นมา เอามันติดกับดักนะมันติดกับดัก โอเคมากูไม่ยอมมันหนีอีกแล้วมันหนีอีกแล้วมันหนีอีกแล้ว มันหนีอีกแล้วหนีอีกแล้ว เขียววิ่ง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  โอ้โห ยิงไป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  อย่าให้มันมีชีวิตรอดอย่าให้มันมีชีวิตรอดอย่าให้มันมีชีวิตรอด มึงไม่ต้องมาพุ่งอย่างนี้เลยค่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วมันพุ่ง ไม่ได้พกยาเพิ่ม stamina มาด้วยนะฮะ ล้าแล้ว ไปกิ้งทำเตี่ยมึง อ๋อไปพกเอา ทำให้แล้วใครยิงธนูอัดหลังกู ยิงไว้ยิงไปยิงไปไม่ยอมไม่ยอมไม่หยุด มึงตายได้ยังตายมือกูเริ่มเปียกแล้วเปียกแล้วมือกูเปียกแล้วนะจับตอนเปียกแล้ว ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปไม่หยุด ไม่หยุด สงสัยเลือดมี8 ล้านนะฮะแม่งยิงไม่ตายที อึดมากอึดมากใช่ไหม ฮะ มึงอึดมากเหรอ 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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงมันยิงมันไม่ยอมครับ เมื่อไหร่มึงจะตายวะมึงแม่งแข็งแล้วเหลือเกิน มันสนุกตรงนี้ฮะเกมนี้ monster แม่งแข็งดี นี่ก็หลายๆคนนี่โคตรหนุกอะ แต่นี่มันมาเล่นกับพวกที่ผมไม่รู้จักเลยสักคนนึง สงสัยเขาคงรำคาญพวกผมแม่งถามนู่นถามนี่ชิบหาย โอ้ยโอ้ยหลบหลบ เมื่อกี้ก็ไม่ผ่านนะผมตายบ่อยเกินนะ ตายเป็นเงินหมด ยิงไป ใจเย็นใจเย็นอย่าดิอย่า ยิงอัดตูดยิงอัดตูดยิงอัดตูด นอนเหรอ นอนพี่ขอเติมพี่ขอซ้ำ พี่ขอซ้ำเติมหน่อยพี่ขอซ้ำเติมหน่อย โอ้ ยิงอัดไปยิงอัดเข้าไป นั่นแหละ ยิงอัดเข้าไป ยิงเกือบโดน อือฮะ ผมพยายามไม่ตายตายไม่ได้ เออตายแล้วโอ้โหเป็นไง ในที่สุดก็ผ่านนาทีฮะ โอ้โหกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัวสรุปนี่ศึกแย่งเนื้อใช่ไหมเนี่ย แบ่งผมมั่งแบ่งผมหน่อย ผมหิว แบ่งผมด้วย แบ่งผมด้วย โอ้โหได้แค่เนี้ย เอ้ยอย่าเดี๋ยวกูลอย ปุ้ม ล้มมาล้มล้มไม่ลอยนะ โอ้โหพิว ยิงอัดยิงอัด เนี่ย ว้า แมงอยากเห็นคนไทยบินได้ จุ้ม จุ้ม สำหรับวันนี้ จบแล้วนะเควสไม่มีอะไรมากครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณที่รับชมนะครับ และขอโทษด้วยนะที่หายไปนานด้วยนะครับ เนื่องจากไม่มีเวลามาทำนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ